ข้อแรกก็คือน้องต้องออกเสียงต้นหรือว่าเสียงพยัญชนะต้นนะคะได้ ต้องรู้จักอักษรกลาง ก็คือ follow แบบเรียนของเราแหละ รู้จักอักษรกลาง ต้องรู้ว่าเห็นตัวนี้แล้วออกเสียงได้ เรียกชื่อได้ ออกเสียงก็คือเสียงกอ เสียงจอ ชื่อก็คือไก่จานกอไก่แบบนี้ออกเสียงได้ เรียกชื่อได้ ข้อสองน้องต้องรู้จักสระ เช่นเสียง เอ เสียงอะ แยกได้ว่าสั้นหรือยาว แล้วก็รู้ว่าสระแต่ละตัววางตำแหน่งไหน ข้างหลังข้างบนข้างล่างแบบนี้ก็คือหัวข้อเรื่องสระ ข้อสามน้องต้องรู้จักการผันเสียงวรรณยุกต์ห้าเสียงน้องต้องทำได้
ห้าขวบเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยถ้าเป็นครูเปรมอะน้องต้องทำได้ แล้วก็สุดท้ายน้องต้องอ่านคำได้แบบเห็นแล้วออกเสียงได้เลย อันเนี้ยจุดประสงค์หลักของการ
เช่นอะไรอะคะเช่น
เช่นเห็นคำว่าป่า ปออาปาไม่เอกป่า แล้วต้องพูดได้ว่าป่า เห็นตอเต่าสระอี เห็นแล้วต้องบอกได้ว่าตี้แบบนี้
อืมห้าขวบอะเหรอคะ
ได้ค่ะ เนยเนยที่เรียนมาสิบครั้งอ่ะ เขาอ่านได้ แต่เขาอาจจะแบบ <laughs> นานหน่อย <laughs>